สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า นะครับ วันนี้นัดนำรถ เอส ยู วี อีกหนึ่งรุ่นนะครับ มารีวิวกันเลยนะครับ วันนี้เป็นรถคันนี้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถ Chevrolet Trailblazer นะครับ รุ่น สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ คันนี้รถใช้น้อยนะครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ แถมรับประกันศูนย์นะครับของคันนี้ถึงปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ซื้อคันนี้ไปนะครับ โคตรคุ้มนะครับ นัดบอกไว้ได้เลยนะครับ จากรถใหม่ป้ายแดงในวันนั้นนะครับ ออกห้างมาถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ กับราคาพิเศษนะครับ ขายถูกๆเพียงนะครับ คันนี้ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ซื้อคันนี้ไปนะครับ ประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วนะครับ ถึง สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับ คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาทนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีนะครับ หรือ สองจุดเจ็ดเก้า นาน สี่ ปีนะครับ ออกรถง่ายนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ ผ่อนสบายสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะครับ ซื้อรถที่นี่นะครับ รับประกันนะครับ รถของเรามีใบการตรวจสภาพนะครับ จากบริษัทตรวจสภาพวันทูคาเลยนะครับ การันตีรถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนนะครับ ซื้อที่นี่ไปนะครับ ได้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับ ออปชันของเจ้าคันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ จะพาชมออปชันนะครับของเจ้าคันนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านกันชนหน้านะครับ ตกแต่งด้วยสเกิร์ตนะครับ ด้านหน้าให้ดูสวยงามนะครับ มาพร้อมนะครับ ระบบไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ กระจังหน้าตกแต่งแบบโครเมียมนะครับ พร้อมโลโก้นะครับเชฟโรเลตนะครับ แล้วก็รุ่นของเขานะครับ Trailblazer นะครับ ตรงฝากระโปรงให้ดูโดดเด่นสวยงามนะครับ ส่วนระบบไฟหน้านะครับที่ได้มานะครับ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ ซุ้มล้อแต่งสีดำด้านขนาดใหญ่นะครับ ทั้งสี่ล้อนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับสำหรับเชฟคันนี้นะครับ ส่วนล้อนะครับ ล้อแม็กที่ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ มาพร้อมยาง สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ สภาพยางยังใช้ได้อีกหลายปีนะครับ ดูดอกยางได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับยังอยู่เลยนะครับ ระบบดิสเบรกนะครับ รุ่นนี้ทั้งสี่ล้อนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะตกแต่งด้วยบันไดนะครับ สีดำด้านนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ปรับไฟฟ้าและก็พับเก็บไฟฟ้านะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ตกแต่งด้วยราวหลังคานะครับ แบบโครเมียมนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มือเปิดประตูนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ คันนี้นะครับไม่มีริ้วมีรอยนะครับ สภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับเพิ่งเข้ามานะครับ สีก็ยังไม่เคยทำนะครับคันนี้ยังไม่มีการเก็บสีมานะครับ ไม่มีรอยนะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ multi-reflector นะครับ รุ่นนี้ แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับกันชนหลังนะครับ ตกแต่งด้วยสเกิร์ตเหมือนกันนะครับ ให้ดูโดดเด่นสวยงามนะครับ มาพร้อมไฟถอยนะครับ และไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับ รุ่นนี้นะครับ สองจุดห้า แอล ที นะครับ มีกล้องหลังมาพร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านฝาท้ายก็จะตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Duramax นะครับ ดีเซลนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มีโลโก้สติกเกอร์นะครับ คำว่า Duramax ดีเซลนะครับ แล้วก็รุ่นรถนะครับ Trailblazer นะครับ รอบรอบคันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อนะครับ ว่าคันนี้สวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ เบาะภายในเป็นเบาะหนังแท้นะครับ สีน้ำตาลนะครับ ด้านฝั่งคนขับนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ กว้างมากๆนะครับ ภายในตกแต่งนะครับ แบบ โทนสีน้ำตาลนะครับ เนี่ยนะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ มาพร้อมจอนะครับ เครื่องเล่นวิทยุซีดีนะครับ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็แอร์เป็นแอร์ปรับแบบธรรมดานะครับ รุ่นนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับ ตัวระบบนะครับ ควบคุม การ ทรงตัวนะครับ การการลื่นไถลนะครับ แล้วก็จะมี นะครับ การลงทางลาดชันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับ ว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ส่วนกุญแจที่ได้มานะครับ เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับ รุ่นนี้แบบอัจฉริยะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันครับ นี่นะครับ เลขไมล์นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกรอนะครับ รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปรับโหมดได้ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ กับเครื่องเล่นนะครับ เชื่อมต่อ หน้าจอหน้าจอสีแบบทัชสกรีนนะครับ ขณะถอยนะครับก็จะโชว์นะครับ กล้อง ตรงจอได้เลยนะครับรุ่นนี้ ภายในนะครับ สภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับเบาะไม่มีริ้วมีรอยนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ ผมบอกไว้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ระบบถุงลมนิรภัยนะครับสองใบนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะครับสำหรับเจ้า Chevrolet Trailblazer นะครับ สองจุดห้า แอล ที คันนี้นะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ สวยจริงๆนะครับ ลูกค้าท่านใดซื้อคันนี้ไปนะครับ คุ้มจริงๆนัดบอกไว้เลยเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ที่นี่เราเปิดบริการทุกวันนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงโควิดนะครับ ลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถนะครับ สามารถประสานงานเซ็นถึงที่ได้เลยนะครับ ถึง ต่างจังหวัดได้เลยนะครับ ที่ลูกค้าอยู่นะครับ แล้วก็ซื้อรถที่นี่นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับ เรามีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับ test body ตัวถังของรถนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ นัดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้นัดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ